บรรยากาศที่ลานพระบรมรูปทรงม้า ภายในงานกาชาดไทย ประจำปี 2558 โดยนายแผนวรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย ได้นำคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทย หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงประชาชน ที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีม่วง กล่าวคำถวายพระพร จุดเทียนชัยมงคล และร่วมร้องเพลงนารีรัตนา เพลงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เพลงสดุดีมหาราชา แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเฉลิมพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ทั้งนี้ทางคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคม FM 99.5 ได้ร่วมจุดเทียนถวายพระพร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเฉลิมพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ณ บริเวณบูธ TRS 99.5 ในงานกาชาดไทย
สื่อสยามวิญญาณสืบสานยืนยง